สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กอล์ฟอีกแล้วนะครับผมวันนี้รถเข้าคันที่สองนะครับผมเป็นตัว Mitsubishi Triton นะครับผมคันนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า VG Turbo สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวลำดับเดียวนะครับผมคันนี้นะครับผมมีตกแต่งด้วย pop-up ด้านหลังนะครับผมก็ทำมาค่อนข้างหลายตังค์อยู่ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็พาชมกันครับไปกัน มาเริ่มที่ด้านหน้านะครับผมคันนี้นะครับได้หน้าเดิมๆนะครับผมไฟหน้าใสกริบมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับผมได้ป้ายทะเบียนเป็นหนึ่งกดแปดแปดห้าสี่นะครับผม มาส่วนของล้อนะครับผมคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก มาพร้อมกับยางปี ยี่สิบเอ็ด พร้อมใช้งานครับผม ต่อไปพาชมสีรอบตัวรถกันนะครับผมคันนี้ได้รถสีสวยๆเลยนะครับ สีเต็มนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนะครับผม ด้านหลังนี้นะครับผมเจ้าของเก่าก็ใส่ตัว pop-up มาให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคนที่เอาไปใช้งานไม่มากนะครับผมสามารถถอดได้นะครับผมสภาพแข็งแรงนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับผม ตัว liner นะครับผม liner สวยๆเลยครับผมไม่ค่อยได้บรรทุกของครับผมเจ้าของเก่าไว้ใช้ไปกับบริษัทเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มาบรรทุกอะไรนะครับผมจากที่ถามมานะ ช่วงล่างนะครับผมได้ช่วงล่างเดิมล้ออะไรยางไหลอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมด้านล่างนะครับผมไม่ติดสนิมไม่ติดแดงนะครับผม สีฝั่งซ้ายตัวรถก็เช่นเดียวกันนะครับผมสวยๆนะครับผมคันนี้เดี๋ยวแวะชมหลังคากันด้วยดีกว่า หลังคานะครับผมสวยๆนะแลกเกอร์ไม่มีซิดนะครับผมตัว pop-up ก็ไม่มีซิดนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับผม ต่อไปพาชมภายในกันครับผมคันนี้ได้เป็นภายในสีดำนะครับผม เบาะหนังได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมไม่มีขาดไม่มีฉีกนะ ต่อไปก็ทำการสตาร์ทที่ดูครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โลนะครับผมคันนี้อย่างที่บอกนะครับผมเป็นรถตัวท็อปนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมคอนโซลนะครับผมคันนี้อาจจะไม่สวยนะครับผมมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับผมคันนี้ได้เป็นจอ Android แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์มือหมุนนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยครับผม ตัวเบาะแถวสองนะครับผมก็สวยสะอาดเหมือนแถวแรกเลยนะครับผมไม่มีขาดไม่มีฉีกนะ สะอาดหมดเลยนะครับผมเพดงเพดานนะครับผมสวยๆเลยครับ ต่อมาเป็นส่วนห้องเครื่องนะครับผมคันนี้ห้องเครื่องสวยๆอีกเช่นเคยนะครับผม ฝาหน้าไม่แกะนะครับผม แก้มเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับผม เครื่องยนต์นะครับผมไม่ดังไม่ควันไม่มีเยิ้มนะครับผม ดูตัวไอกันครับ ไม่มีนะครับผม ก็จบสำหรับการรีวิวไททันสวยๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ราคานะครับผมก็อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้จบสดเราไม่มีแวตอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีระบบฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะครับผมสามารถไปดูรถตัวจริงได้ที่ซอยสวนยามซอย สิบหก นะครับผมหรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด สาม ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ